คนนี้ก็ทุ่มเทไม่แพ้กันนะครับหนุ่มสน ยุกต์ครับเป็นหนึ่งคนที่เนี่ยโอ้โหร่ำเรียนทักษะการแสดงต่างๆ แต่ว่าอย่างล่าสุดครับเขามีอีกหนึ่งฝันด้วยอยากเป็นดีเจครับ นอกจากจะพัฒนาฝีมือทางด้านงานแสดงจนลบฉายาพระเอกโรบอทไปได้บ้างแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าหนุ่มสน ยุกต์ก็ไม่ขอหยุดแค่นี้ เพราะว่าเขายังอยากพัฒนาศักยภาพตัวเองอีกหนึ่งด้านครับ กับความฝันก็คือว่าอยากเป็นดีเจเปิดแผ่นเพลงแนว อี ดี เอ็ม ก็คือ Electronic Dance Music เนี่ยนะครับเขาทุ่มเทมากคุณผู้ชมถึงขั้นลงทุน ซื้อเครื่องเปิดแผ่นมาฝึกฝนเองที่บ้านได้พักใหญ่แล้วแถมลึกๆยังฝันด้วยนะครับว่าอยากจะโชว์ฝีมือทางด้านนี้บนเวทีดนตรีใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งด้วย
ผมเป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้วนะครับ เป็นคนเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็ชอบเสียงเพลงนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคืออาชีพนี้มันมันสร้างความสุขให้กับคน ผมก็อยากทำการที่เรามอบเสียงเพลงแล้วมอบความสุขให้กับคนเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ Amazing มากคือมันเป็นความรู้สึกตื้นตันที่บอกไม่ถูกเวลาเราอยู่บนเวทีแล้วก็เห็นคนแบบเฮพร้อมเราเห็นคนมีความสุขไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ให้แบบได้ลองไปเปิดให้เพื่อนๆฟัง
เปิดบ่อยแล้วครับเพื่อนเบื่อแล้ว
มีความฝันแบบกับอาชีพนี้ยังไง
<laughs> ก็ก็อยากลองไปให้ไกลที่สุดอะครับ ลองดูครับ